อาวุธที่ทันสมัยที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เราเห็นของเขมรใช้เนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะทำลาย ทหารไทยได้ อย่างอย่างเห็นเป็นผลเลย เป็นเป็นเคสเป็นศูนย์ความหมายคือที่เราเห็นบนเนินหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยคืออาวุธนำวิถียิงรถถัง
หรือ หรือเขาใช้ไม่เป็น
นั่นนะครับกำลังจะนำไปสู่
โอ้
เราไม่ได้สูญเสียตรงส่วนนั้นเลยนะนั่นหมายความว่าหนึ่ง ขีดความสามารถของกำลังพล
ค่ะ
ที่แตกต่างกันนะครับระบบการฝึกที่แตกต่างกันหมายรวมถึงความฝืดในสนามรบเช่นอาจจะมีคนใช้เป็น
อืม
แต่สูญเสียไปแล้วไม่มีใครแทนระบบการฝึกไม่ไม่เหมือนกับฝั่ง
อ่า ตุยไปตุยไปแล้ว
ของไทย
อ่า
นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า มันมีข้อสังเกตว่าเอ้ยแสดงว่าประสิทธิภาพของการใช้อาวุธเนี่ย ไม่มีสำหรับกำลังพลเขา แล้วทำนำมาซึ่งการยิงที่ไร้วินัย
ครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงเข้ามาเนี่ย มากมากกว่า ห้าพัน นัด
อืม
แล้วผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นหมื่นนัดแล้ว
ซึ่งไม่เห็นความเสียหายที่พึงจะเป็น
ไม่เห็นความเสียหายที่พึงจะเป็นคืออาจแค่ยิงแล้วโหนกหูเฉยๆ
ครับ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าความเสียหายเนี่ยไปตกที่ประชาชน
ครับ
ประชาชนเราได้รับความเดือดร้อนนะครับได้ได้เสียชีวิตบาดเจ็บเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมกำลังจะบอกว่า
ใช่
เรากำลังนำไปสู่การเจรจาเนี่ย การทำสิ่งแวดล้อมบริบทนั้นให้นำไปสู่การเจรจาให้เราได้เปรียบมากที่สุด เพื่อเจรจาสำหรับความปลอดภัยของ
พี่น้องประชาชน
คนทั่วโลกครับ